ให้ลองตัวไหนครับท่านทราบไหมครับ เอาความรู้ไปใช้นะครับ ท่านดูไปเรื่อยนะครับ อ่านะครับ ถ้าไปศึกษาเนี่ยนะครับเขาเรียก monthly performance ของ Set เอช ดี นะครับ H เอช ดี คือ High Dividend Yield ใช่ไหมครับ High Dividend Yield นะครับ สังเกตนะครับว่า หุ้นที่ outperform เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ High Dividend Yield นะครับ แต่ High Dividend Yield เนี่ยการ outperform ของเขาเนี่ย มักจะ outperform ใน สี่ เดือนแรกเองนะของปี สี่ เดือนแรกของปีนะครับอ่านะครับ สังเกตนะครับว่าคนที่ซื้อ High Dividend Yield มาเปิดมาปุ๊บขอลองตัวแรกเลย ลองสยามซีเมนต์ block trade สยามซีเมนต์ตัวแรกเลยนะ สี่ร้อยสิบ บาท ตอนนี้เท่าไหร่ครับ สี่ร้อยแปดสิบ นี่คือ High Dividend Yield นะครับ สังเกตนะครับว่า High Dividend Yield เนี่ยถ้าถือ สี่ เดือนแรกเนี่ยนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า High Dividend Yield เนี่ย performance เขาจะไม่ดีเลยนะ ในเดือนพฤษภา แสดงว่าเราควรทำอะไรครับ อ่าแล้วแต่ท่านนะครับ เพราะว่าบางท่านบอกว่า ฉันจะถือยาว นะครับ แต่บางท่านที่เล่น Market Anomaly ก็จะรู้นะครับว่า ก็จะรู้นะครับว่าเนี่ยสี่เดือนแรกเนี่ยควรจะมี High Yield นะ แล้วยิ่งถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับว่า หุ้นกลุ่มประเภท อี เอส จี คืออะไรครับ Environment Environment Social Governance เนี่ยพวกนี้ ช่วงนี้ outperform มากเลย เพราะมันเป็นเทรนโลกนะครับเทรนโลกนะครับ อี เอส จี เนี่ย เออบังเอิญผมสอนเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับ ในเดือนพฤษภา เอฟ วี ไอ สังเกตนะครับ ผมมี อี เอส จี ขึ้นมาเลย อี เอส จี เนี่ยมันไม่ใช่ว่า ดูเรื่อง environment ดูเรื่อง social แต่ต้องดูเรื่อง governance governance เนี่ย จำนวนบอร์ด board director นะครับ ผู้มีส่วนได้เสียต่างๆเนี่ย นะครับ เรามาศึกษากันเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย อี เอส จี มันเป็นเทรนโลกนะครับ เทรนโลกนะครับ สังเกตนะครับว่า หุ้น High Dividend Yield เนี่ยสี่เดือนแรกเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ไปลึกไปดูลึกกันนั้นเนี่ยนะครับ ต่ำสุดที่เขาให้คือสี่ นะครับ สูงสุดคือ สิบหก หมายความว่าไงครับ เดือนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่ำสุดนะ นั่นหมายความว่าถ้าเงินถ้าถ้ามีเงินที่ประเภท saving account นะครับ แทนที่ว่าได้ saving ปีละเท่าไหร่ครับ ห้าสิบ ตังค์สลึงหนึ่งเนี่ย ก็มาเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน นะครับ แล้วเป็นสถิตินี้ตั้งแต่ ปี สองพันสิบเอ็ดอะ นะครับ แล้วก็ปรากฏไปศึกษาต่ออีกนะครับว่า พวก Market Anomaly เนี่ยนะครับสิ่งที่เป็น pattern เนี่ย จะเห็นนะครับว่า ช่วงเดือน July August Sep กลุ่มโรงพยาบาลเนี่ย จะเป็นกลุ่มที่ outperform มากเลย เพราะทำไมครับ เพราะคนเป็นหวัดหน้าฝน ต่างๆเนี่ยไอ้พวกนี้เป็น Market Anomaly ที่ ใช้พวก Big Data เข้าไปจับเนี่ยจับได้หมดเลยนะ ว่าตัวไหน pattern จะมา เท่ากับว่าปีหนึ่งอ่ะท่านเห็น Market Anomaly แบบนี้นะครับ ท่านลงทุนเนี่ยสบายไหมครับ ชีวิต happy มากเลยนะครับ มีเวลาไปเที่ยวนะครับ มีเวลาไปนวดสปานะครับ ดีกว่าจ้องหน้าจอนะครับนะครับ เอาแบบสบายๆอย่างเงี้ยชิวๆนะครับ ชิวๆนะครับ อ่าแล้วสังเกตไหมครับ High High Dividend Yield อ่ะ perform ช่วงนี้เองนะ ช่วงอื่นนี่ไม่ค่อยเลยนะ ไม่ค่อยเลยนะ แสดงว่าอะไรครับ พอสิ้นธันวาปุ๊บเนี่ยถ้าไม่หน้าที่เดียวคืออะไรครับ มาลงทุน High Dividend Yield High Dividend Yield นะครับ เท่านั้นเอง เท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือการใช้ศาสตร์ของ Fund Flow เข้าไปแล้ว นะครับ อ่าถัดมานี่คืออะไรครับ อันนี้เป็นของเดือน อะไรอ่ะ กุมภาพันธ์ พอกุมภาพันธ์ปุ๊บเนี่ย เดือนที่แล้วใช่ไหมครับ นะครับ พอ พอมกราเนี่ยได้ไป สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว กุมภาเนี่ยบางคนบางท่านที่ตกรถเพราะสังเกตนะครับ มกราทุกคนบอกหุ้นไม่ดีเลยไม่ดีเลยเฮ้ยแต่มันขึ้นมา สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูกุมภานะครับ กุมภาเนี่ย ที่ผ่านไปแล้วนะหุ้นหุ้น High Dividend ได้ไปเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับกุมภาพันธ์นี่นานไหมครับ ไม่นานเนี่ย นะครับแต่บางท่านหลัก ดูเหมือนนานมากเลยนะ นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วกุมภานี้ผมก็นั่งทำไปไปดูสถิติอีกนะครับว่า High Dividend Yield ไม่เคยปีไหนให้ผลตอบแทนติดลบเลย หมายความว่าไงครับ downside จำกัดมากเลยนะสำหรับพวก High Dividend Yield นะครับ